มึงเบิ่งสูตรกูแน่บุ้ยเพเสียด ไม่ใช่แจงสีด้ากูเสียตัวนี้เสียพงศกร
เอียง
เสียพงศกร
อยู่เฉยๆจะเขียนคิ้วให้
กูบอกเกี้ยวสูเหรียญของสูมึงบอกให้กูมาเปิดโตตลกซื่อๆมือนี่
เอาเจ้าได้หลวมโตมาเรียนแล้วเรียนมันหลด
อีแพ้ว่า
ค่ะ
ออกนอกเรื่องนอกเล่ามาโดนเติบแล้ว
อีหลี
ให้กูถามมึงแน่แพ้ มือไหนมึงจะจ่ายค่าเช่าห้องกูอีเปรตมามีกกโพ
เนี่ย
แม่มึง
ฮะ
อ้าวมันที่เฝ้าครับกระดอกกระเดียแต่เจ๊เขียนคิ้วก่อน
บาน
ภาษาข้าวเจ้าห้องใจย้ำไหนก็ได้ตัวปีต่อปีก็ได้ตัว
กูเที่ยวมาถามมึงอยู่นี่มึงนี่เดือนชนเดือนมา 2-3 เดือนแล้วเด้
เออนั่นล่ะมันคือบ่จากใจเอาแม่มึงดู
มึงจะจ่ายกูมือไหนกูถามมึงก็คักกันน่ะ
เออ ฮันล่ะ
นี่ละ
ฮะ
แต่งหน้าเจ้เพิ่นแล้วนี่ก็เอาค่าแต่งน้ำเพิ่นก็ติได้จ่ายเจ้าละ
เอากูจ้างอีมากได้มาแต่งอ่ะ
ก็อันนี้อีหมาก ใจ เนี่ยค่าเช่าเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เอา มึงเซากูเดือนละ1,500แต่ว่ากูมาเก็บนะมึงย่ำใดมึงบ่จ่ายกูจะเถียเดี๋ยวนี้มัน3 เดือนแล้วเป็น4,500
ค่าแต่งหน้ามื้อนี้4,500พอดีละ
เอาคือแพงแท้
ได้อยู่ดอก
กันหาเราบ่จ่ายดิมึงจะได้ให้
แพ้
บ่ใจแล้วออกร้านบ่ได้คือกันแล้วล่ะ
กูบ่นี่
เออ
แพ้
อยู่เฉยๆหมอจะเขียนหนวดให้
มึงบ่คืนว่ากูสิล้างยากจักหน่อยสิบักที
มันไม่ล่างยากหรอกมันเป็นอะไรเนอร์ที่หมดอายุแล้วมันเช็ดออกง่าย
โอ้ย
โอ
แม่
้ยเราแห่งผู้ให้กับแห่งแต่มาแต่งไงแล้วผู้ให้ตืมแล้วมึงก็ได้เนาะ
บาดนี่
โอ้กูสิแจ้งตำรวจจับปากเมียไฟอยู่เด้อ
หลับตาลงสิ
หัวหน้าแมวติ
หมา
ว้าย โอ้ยว่าแม่นแมว
มึงพ่อไป มึงพ่อไปมึง
ใจเย็นดิ
แพ้
ข้าวไปใช้ค้นหัวแตกครบ
เฮ็ดกูไปทัวแถวบักห้านี่แหม่ คนอื่นบ่มีตีโดนี่
เอา
ตลกกับหลายคนเล่นอยู่แหม
เมื่อนี้เขาล่า
ไผล่าดน
อีสากับอีจงอาง
เอ้าอีสาวพออยู่ติ
เขาไปงานนอก
โอ้โอ้โอ้
ก็จะไม่เป่าบุญกินบัดนี้
จักหน่อยเราจะได้ไปเปิดศา
สารหยัง
ลของขาย
เอา
สารของใคร
โอ้
สารของแม่มึงติ กูสารบ่เป็น
เสียงหยังล่ะแพ้
เอาเลยเด้นักดนตรีก็ได้
เติมหนวดสักนิด
โอ้ มึงก็ได้โอกาสมึงก็เฮ็ดไปเนาะ
กูสวน
ศูนย์บอกไหน
กูสวนไอ้เจ้าของนี่คือดังให้มึงวาดคักแท้ซะดิ
ข่อยก็เงือดอยู่ว่าเจ้าขึ้นมานั่งให้มันบาดคักแน่แต่ฉันได้หัวหน้า
แม่มันสิมาโนเล่นน้ำ
เธอเป็นคนที่มีเขาโครงหน้าที่แต่งง่ายมาก เพราะว่า
<laughs> ง่ายมึงเลย
การแต่งหน้าแบบนี้หาได้ยากที่จะแต่งให้ผู้ให้แบบนี้มันหาได้ยากมากเลย
ใช่ฉันคนน่ารัก
เอาเพ่
อะไร
จริงๆแล้วตลกเรื่องนี้มึงสิแต่งให้ท่านร้องพอดีมึงคือจับบอดหนูมาแต่งบักภาคยำมึง
อีลีติแม่
เอาคุยกันมาแต่ในห้องว่าไอ้ข่อยสิไปเปิดร้านเสริมสวยให้บอสนูเป็นโคศกให้เจ้ามาท่วงหนี้ข่อยให้ท่านร้องเป็นผู้มาแต่งตัวเป็นมาผู้มาเสริมสวย
เออ เฮ็ดไปทั่วเทียบทั่วแดน
โอ้ย
มันได้อยู่
เอาคือคุณแต่มันได้อยู่นี่
เดี๋ยว มันได้อยู่ดิคู่เบียวเดี๋ยวมึง
มันได้อยู่
แพ้
โอ้
มันได้อยู่ น่ารักเชียว จริงๆ
มึงเอ็ดกูไปทัวแท้
อีหยัง
มึงเบิ่งสูตรกูดูเนี่ย
เซอร์ไพรส์
<laughs>
อุ้ยเจ้าเป็นตะเบิ้งแต่ได้หัวหน้าเจ้าร้องให้กล้อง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 ซูมมานี่สิ เอาแต่หนาแต่หนานั่นเห็นป่ะ มันน่ารักเท่าไร ไรนี้ไม่ ไรนี้มาลายรวมไม่ต่ำกว่า40,000จริงๆ
ปานอะไรติ
อีหลี
เออกูยอม
คนในกลุ่มไหลไปนี่
เอียงก่อ
คนในกลุ่มไหลไป
พันกว่าแล้ว
เอาละอันที่บอกว่าเอาค่าตัวมาขึ้นเอาอยู่เด้อ
เอาเมื่อเช้ามันคือส่วนกูว่าให้กำลังใจหัวหน้าว่าไรนี่บ่เอาค่าตัว
เอา เออ แมนคือว่าพ่อเอาค่าตัวอะไรนี่
อีหยัง เอาข่อยเข้าไปเบิ้งในกลุ่มว่ามันบ่ทันพอพันเขาว่าหัวหน้าข่อยบ่เอาค่าตัวเด้อข่อยซอย
เออ เออ
ก็จะว่าพอพันแล้วข่อยก็สิเอาตัวบัน
เอาคือวางสั่น
เอาก็ว่าหลายเด้อล่ะ
เท่าใด
บาทเดียว
บาทเดียวนี่หมายถึงเงินบ่
ทองบาทเดียว เฮ้ยอย่าเป็นบ่ต้อยกูห้าม
มึงจะไปหาเสียแตกยังหลวงไหลกระดอกกระเดียเถอะ
เดี๋ยวนะ ขันไม่ใช่ไฟต่อมึงบ่
มีจัดไปเลยเรื่องอื่นเลย
กูเนี่ยมันต้องนัด กูมันผ่านการนัดการสอบมาเนี่ยมึงเฮ็ดจังสี่มันบ่ถือบ่ควรได้แพ้นี่
บ่ถือว่าควันบางไร
มึงไปจับหัวหน้ามาแต่งหน้าท่าแป้งจังสี่มึงเฮ็ดได้มันหมายความว่าจังไดทั้งๆที่เราบ่รับรู้นำเฮาเลยนี่เรื่องตลกนี่
เอาคันบอกเราเราสิยอมไปเฮ็ดหรือทางว่าแต่นี่
โอ้จังซั่นติ
อย่าบอกเรา
แต่สั่นบ่รู้กับว่าตอนนัดเราไปซ้อมตลกเปียงสั่น
มึงคือเสื้อไผ่กูคักแท้
เซอร์ไพรส์
โอ้คนเก่ากุมพันกว่าแล้วว่าตี
เออ
ปาดขอบ
เออเสือสวดกูเด้อ
จะไปย่านอีหยังเนาะเขาสิใส่บังสกุลให้แล้วแม่ย่ำนั่นน่ะ
เออ
โอ้
เออไอ้มึงปิดไฟลง
โอ้ยอย่า
มันเป็นตะเบิงบอกได้ละเนี่ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวนั่นให้
ปิดไฟถอดผู้ขาแห่งกลับไปนอนผู้เดียวอยู่สู่
ช่วง
ว้ายกูบ่เหลียวเบิ่งเด้อ
ล่าท้าผี
เออ
วันนี้มีสัมภเวสีตนหนึ่งได้บุกหมอลำเสียงวิหค
เออ
คุณหลิวว่าไงคะคุณหลิวมีสัมภเวสีตนหนึ่งกำลังอ้าปาก
เออ
เห็นอย่างต่อดิ
เอา
คือบ่ผากต่อ
ได้
คือบ่ผากต่อ
สัมภเวสีต้นหนึ่งกำลังอ้าปาก ในตอนนั้นเขากำลังหิวโหยเป็นอย่างมาก ปกติแล้วผีพันนี้เขาจะกินเลือด กินตับกินไส้ แต่ผีตัวนี้กินควยอย่างเดียว
โอ้ย
กินเขา
แม่มึงเอ้ย
แล้วแต่สิภาคไปนกปักแห้งแหบมึงเอ้ย
และแล้ว เขาก็ได้มาเจอผู้ชายคนหนึ่งรูปหล่อ มาเป็นผู้ชายนะ เจ้าเจอผู้ชายรูปหล่อ เจอผู้ชายตัวหนึ่งรูปหล่อ
โอ้ย
หุ่นบางร่างน้อย
เดี๋ยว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 
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผู้ไม้ซะกัว
อุ้ยมันมีผู้เดียว
บอกเอิญบักพงมากันเลย
ไว้ช่วงนั้นเขามาบ้าง
นั่นนั่นเอาบักเดฟเอาบักเดฟเดฟเวฟเวฟ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้จะฝากเอาน้องมา
เวฟมานี่
เขาเฮ็ดฉากเขาเฮ็ดฉาก
บ่ได้บ่ได้เว็บบ่ได้
อย่า
เขาเฮ็ดฉาก
บอ
เขาหอกะมา
กูบ่เอา กูจะว่ากูเล่นน้ำบ่ได้อีหลีกูเอาซื้อซะ
เจ้าย่านหยัง
กูขี้เดียด เอาน้องเวฟมากก็ได้
โอ้ยได้หน่อยเขาหอกะมาจะเฝ้า
บ่ได้บ่ได้
พงพงมานี่พงพงมานี่ มานี่เออน้องเวฟมาเวฟมา
โอ้ย
ลูกชายมาอย่างรู้